แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำ Upside Down Banana Cake นะคะ ขอตั้งชื่อว่าเค้กกล้วยหอมตีลังกาละกันเนาะ
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในพิมพ์นะคะ 1/4 ถ้วยตวงนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าว หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าเป็นเนยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป 2 ช้อนโต๊ะ เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็เพิ่มตามต้องการเลย จากนั้นก็ใส่เป็นผงอบเชยนะคะ สัก 1/4 ช้อนชา หรือว่าถ้าใครชอบกลิ่นแรงหน่อยก็ใส่เยอะได้นะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายนะคะ คนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำตาลละลายก็ได้นะคะ ขอให้มันเข้ากันก่อนเนาะ จากนั้นนะคะก็เกลี่ยนะคะให้ทั่วๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้นะคะวันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะเป็นชิ้นนะคะ ตามความต้องการเลยนะคะ ใครจะหั่นตามรายยาวหรือว่าหั่นเป็นชิ้นกลมๆก็ได้นะคะ แม่บ้านรีวิวใช้ทั้งหมด 2 ลูกนะคะ 1 ลูกก็หั่นซอยออกมาหั่นออกมานะคะ ได้ประมาณสัก 4 ชิ้นนะคะ ก็เอาไปวางแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะพักในส่วนของอันนี้เขาเรียกว่า Topping นะคะ ไว้ก่อน ก่อนที่จะไปทำในส่วนของเค้กนะคะ วอร์มเตาอบไว้รอนะคะ 180 องศานะคะ ไฟวันนี้ที่ใช้ ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะลงไปในชามผสมนะคะ เป็นสูตรหวานน้อย ถ้าใครชอบหวานมาก อย่างที่บอกนะคะ เพิ่มน้ำตาลตามต้องการเลย จากนั้นก็จะใส่เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ใช้ทั้งหมดนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ เราก็ตามด้วยนะคะ ไข่ไก่นะคะ เบอร์เล็กนะคะ สัก 1 ฟอง แม่บ้านรีวิวใช้เบอร์ M นะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปสักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวเค้กนะคะ จากนั้นก็จะเป็นนะคะผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาอย่างละ 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ สักครึ่งช้อนชานะคะ อย่าใส่เกินนี้นะ เดี๋ยวเค็มนะคะ จากนั้นนะคะก็ตีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เป็นแบบเนื้อเดียวกันนะคะ ให้มันเนียนๆเลย พอส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเนียนแล้วเนาะ เราก็จะใส่กล้วยบดค่ะ ก็ 1 ลูกนะคะ ก็คือกล้วยหอมนั่นแหละค่ะ ใครใช้กล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเป็นข้าวโอ๊ตปั่นละเอียดนะคะ 1 ถ้วยตวง ถ้าใครไม่อยากใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กล้วยแทนทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็คือเอากล้วยไปบดสัก 2-3 ลูกนะคะ มาเทใส่นะคะ แทนตัวข้าวโอ๊ตนี่นะคะ หรือว่าใครอยากใส่เป็นพวกแป้งเค้ก แป้งขนมปัง แป้งโฮลวีตนะคะ ก็ได้เหมือนกันเลย คนให้เข้ากันค่ะ คนจนแป้งมันไม่เห็นเป็นเม็ดขาวๆเนาะ ตัวตะกร้อนะคะ ตะกร้อมือเนี่ยมันก็จะคนไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น ไม้พายนะคะ มันจะคนง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ทั่วถึงค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเทในใส่ในส่วนของ พิมพ์นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Topping นะคะ ที่เป็นกล้วยนะคะ อยู่ข้างล่าง Topping ทำไมอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราคว่ำถาดเวลาเราอบเสร็จมันก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า upside down นะคะ upside down banana cake เนาะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟ 180 องศา เปิดไฟบนล่างนะคะ อบไปสักประมาณ 50-60 นาทีนะคะ เช็คสุกนะคะ อยากให้มันแบบแห้งขนาดไหนได้ตามต้องการเลยเนาะ ก็อาจจะเพิ่มเวลานะคะ ถ้าอยากให้แห้งมากๆเนาะ ก็เอามาปล่อยนะคะ ทิ้งไว้ด้านนอกนะคะ พอมันครบเวลาแล้วนะคะ ให้มันเย็นตัวลงสักเล็กน้อย จากนั้นนะคะ ก่อนที่จะเทออกจากพิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ แซะด้านข้างนะคะ ทั้ง4ด้านเลย แล้วก็เอาไปคว่ำใส่ภาชนะที่เราต้องการนะคะ แม่บ้านรีวิวจะใช้เป็นกระดาษไขรองเนาะ ถ้ากลัวมันติดก้นนะคะ ก็ตบสักเล็กน้อยนะคะ ใช้มือตบๆค่ะ มันจะได้แบบไม่ติดเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเลยค่ะ เปิดถาด เปิดพิมพ์เลย แทนแทนแทน นี่เลยค่ะ หน้าตาดีมากเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย แนะนำให้ทานตอนอุ่นๆ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเย็นๆ ก็ อร่อยไปอีกแบบเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แม่บ้านรีวิวลองทานตอนอุ่นๆ แล้วก็ตอนแช่เย็นนะคะ ทานตอนทำเสร็จใหม่ๆ จะไม่ค่อยหวานมากนะคะ คือ หวานนิดเดียวจริงๆ แต่พอเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาทานอ่ะ โอเคเลยค่ะ คือกำลังดีเลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากทานอุ่นๆนะคะ ถ้าเอาแช่ตู้เย็นแล้วก็ออกไปเวฟหรือว่าไปอบสักประมาณ 5 หรือ 10 นาทีนะคะ แล้วแต่เลย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมทั้งกล้วยแล้วก็อบเชยแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ได้กลิ่นนิดๆเนาะ ทานเป็นอาหารว่างได้ดีเลยนะคะ ไม่ได้หวานมาก ส่วนตัวเราชอบนะคะ ความหวานระดับนี้โอเคเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ ทำไม่ยากวัตถุดิบ หาง่ายมากๆเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ